จกต์นี้เลยค่ะเริ่มต้นยังไง
ครับผมก็โปรเจกต์เนี้ยครับเป็นโปรเจกต์ที่ต่อจาก The Brothers นะครับซึ่งหลังจากจบโปรเจกต์
จ้ะ
The Brothers แล้วเนี่ยครับเขาก็จะมีผลงานต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพลงด้านงานแสดงและอื่นๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอดีว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็จะติดขัดปัญหาบางอย่าง อย่างเช่นปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเดบิวต์ ก็ตัดออกไปได้เลยนะครับแล้วก็พอดีมันมีช่วง gap นิดนึง ที่เราสามารถที่จะพาน้องๆเนี่ยไปถ่ายอะไรบางอย่างได้ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วได้มีโอกาสคุยกับพี่มาเดี่ยวนะครับแล้วก็มองว่า เป็นซีรีส์นะครับเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องอะไรล่ะเขาคิดว่าโอเคไหนๆน้องๆเข้ามาทางด้านนี้อยู่แล้ว ก็ปรึกษาพี่มาเดี่ยวนะครับก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของดนตรี
ครับ
นะครับแล้วก็ไปถ่ายทำกันที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
<laughs> ครับผม
จ้ะ
ซึ่งตอนนั้นนะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ใช
อืม่ พี่ไม่อยากกับโจทย์นี้เป็นยังไงบ้างครับตอนที่เราได้รับมา
ไปดูน้องตั้งแต่แรกๆก็เห็นอย่างเราก็จะรู้แล้วว่าอย่าง บางคนเล่นเปียโนได้บางคนเล่นกีตาร์ได้บางคนเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้ทุกคนจะมีจะมีความสามารถในการเล่นเครื่องแต่ละอย่างแล้วก็เราก็มองว่าเออ เขา เราน่าจะขับจุดเด่นความสามารถของเขาให้ให้มันฉายแววมากกว่านี้เพราะตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเขาจะมาเป็น PROXIE ในทุกวันนี้เพราะว่าทุกคนเก็บทุกอย่างเป็นความลับผมก็แบบว่า มันร้องเพลงอะไรวะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรให้มันเล่นเพลงคลาสสิกไปละกัน
จ้ะเออ
ปรากฏเป็นหนังเพลงคลาสสิกจ้าแล้วก็แล้วก็เลยแบบอ่ะขัดเกลาเคี่ยวเข็นน้องๆตั้งแต่อยู่กรุงเทพนี่แหละแล้วก็พากันขึ้นไปเชียงใหม่ไปซ้อมกันอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ปึ้งล็อกดาวน์แต่พวกเราก็อยู่กันเป็น bubble แล้วใช้เวลาถ่ายกันประมาณสองเดือนนะน้องๆก็กินอยู่ที่โน่นนะฮะโดยมีพี่อ้ำกำกับ เนาะ
พี่ติ๊ก
พอหลังจากวางโครงเรื่องเสร็จจนจนกลายมาเป็นวันนี้ที่สำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ที่จะได้ฉายว่าเป็นไงบ้างครับพี่ที่ต้องฝ่าฟันมาหลายๆอุปสรรคเลย
โอ้เยอะมากอ่ะคือคือแบบเราว่ามันมาในวันเนี้ยตอนเนี้ยเป็นเวลาที่ที่เหมาะสมที่สุดไม่รู้ใครไปมูอะไรไว้หรือเปล่านะเพราะจริงจริงๆหนังเกือบจะได้ฉายก่อนหน้านี้ด้วยเนาะ
พี่ติ๊กมูพี่ติ๊กมูไว้ไหมครับ ได้มูไว้ไหมให้เป็นเลิกยามงามดีเลย
เออ
เราก็เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
เออ
ครับ
อ่ะพี่
เฮ้ยแต่มัน
เพราะความที่หรือไปแก้คนแทนที่ด้วยกัน
นั่นน่ะสิเออแต่มันมหัศจรรย์มากเลยเพราะว่าถ้าเกิดถ้าหนังมันฉายกำหนดเดิมอ่ะมันคือก่อนเพลงเพลงซิงเกิลสองเขาจะดัง
ใช่ครับ
มันกลายเป็นทุกอย่างตอนนี้ลงจังหวะเวลาที่เหมาะสมพอดีทั้งหมดเลยแล้วก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงประทานพรให้น้องๆเขาแหละครับ
เรียกว่าถูกที่ถูกเวลา
ใช่ถูกที่ถูกเวลามาก
ใช่ครับด้วยด้วยความบังเอิญจริงๆครับเพราะว่าจากแผนเดิมของเราต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่บังเอิญว่าซิงเกิลสองของน้องๆเนี่ยเขาเข้ามาพอดีในจังหวะนี้พอดีแล้วก็กับในจังหวะที่โปรแกรมหนังที่เราจะฉายพอดี อะไรแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันพอดีหมดเลย
ใช
พี่ติ๊กก็ได้มาแจมด้วยเนาะในเรื่องนี้
่
ก็ด้วยครับตอนแรกผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะฮะทีนี้
ด้วยครับ อ่า แล้วยังไงมาได้
ทางพี่มาเดียวอะครับ
ฮะ
ครับ
เขียนบทให้ผมฮะ
เออเพิ่มมา
ผมก็บอกเฮ้ยต้องเล่นด้วยเหรอ
ครับ
อ่ะ
ก็ต้องเล่นสิครับ <laughs> ผมผมอยากกำกับติ๊กเจไงครับ
ก็ต้องเล่น ก็ได้ครับ ซึ่ง
ว้า
โอ้ ครับผม
<laughs> เด็กร่วมงานกับพี่ติ๊กมานานแล้วอะไรอย่างนี้
โอเค ซึ่งผมก็จะโผล่มาเล็กๆน้อยๆนะครับ
จ้ะ
ในเรื่องของเป็น Executive Producer นะครับ จัดงานในการประกวด ดนตรีนะครับ แล้วก็น้องๆพวกนี้เขาก็ตามความฝันของเขาก็จะมาประกวดในในรายการของเรา ก็จะคล้ายๆกับชีวิตจริงนะคล้ายๆกับชีวิตจริงจริงๆ
ชีวิตจริงเนาะเออ จ้ะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมานิดหน่อยนะครับ แต่พอเวลาผมเข้าฉากกับน้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายมากเพราะมันคืออารมณ์เดียวกันเลยครับ
อืม
<laughs> อารมณ์ไหน
อารมณ์แบบ เอ่อ
ต้องไปดูเออ
ให้แง่คิดอ่าตักเตือน
เออ
อะไรบางอย่าง
เป็นพ่อ
อุ้ย
เออ
เป็นคุณพ่อเออ
นิดนึงครับประมาณนั้นฮะประมาณนั้น
ที่
เออ
ครับ
ไม่เดี่ยวที่ teaser ตัว trailer ที่ออกไป
ครับ
มีแอบความคาใจว่าเอ๊ะอันนี้จะโดนหลอกอีกหรือเปล่า
ใครจะหลอกใคร
เออตามสไตล์พี่มะเดี่ยวหรือเปล่าคะ
ต้องถามผู้กำกับมั้งเออ
ว่าไงคะ
ก็อ่าก็จริงๆไม่ไม่มีหรอก
หลอกครับอ่าไม่ใช่
<laughs> ไม่มีหรอกครับก็ประมาณนั้นแต่ว่าในในตัวหนังเนี่ยเราจะมีเล่าเพิ่มเนาะเราจะดึงดึงของซีรีส์เนี่ยเข้ามาช่วยขยายเพื่อความเข้าใจมากขึ้นด้วยครับ
แต่จริงๆแล้วคือตัวหนังซีรีส์ที่ที่แบบว่าเป็น part ที่มาก่อนกันคะสำหรับ
อ่าเป็นเป็นเป็นซีรีส์เนาะซีรีส์จะมาก่อน แล้วก็แล้วแล้วแล้วตัวหนังเนี่ยเหมือนจะเป็นบทสรุปของของตัวซีรีส์
ใช่เรื่องของซีรีส์มาก่อน ครับ
อ่ะถามน้องๆบ้างครับโชกุนกรแล้วก็องลีใช่ไหมลูกได้แบบที่เป็นตัวตัวตัวสามสามคนที่เป็นตัวนำใช่ไหมลูกเออรู้สึกยังไงบ้าง ได้เล่นเรื่องนี้
ตอบไกลขนาดนั้น
จะได้จะได้ยินใช่ไหม
จะได้ยินขยับขยับมาหน่อยไหมลูก
มามาอยู่ตรงกลาง
เบียดเบียด
ขยับ
ระหว่างพี่มาเออ
ไม่ยังพี่ติ๊กยังอยู่กับหนู
ได้ได้นะ
ไม่ได้ยังไม่มีความหมาย
ยังยังแต่ว่าอย่างปี
ค่ะ
อ่า
เออ
อ่ามา
ยังไงฮะ
ครับก็ตื่นเต้นครับพวกเราทั้งสามคนเลยเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่พวกเราได้แสดงแล้วก็จริงๆเป็นผลการแสดงที่พวกเราเป็นเรื่องแรกเลยหลังจากที่เราแบบได้เรียน acting ด้วยกันมาครับก็แต่จริงๆเราจะมีความมีเคมีกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเราเคยเข้าฉากอะไรต่างๆจากแบบคลาส acting เอ่อ workshop
พอเราข้ามอีกบทบาทหนึ่งมันมันรู้สึกยากขึ้นไหมสำหรับตัวเอง
อืมเอ่อสำหรับวันนี้ก็ เอ่อรู้สึกว่าต้องทำความเข้าใจกับตัวละครมากกว่าครับผมก็เอ่อได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆทุกท่านครับว่าแบบเออเราควรจะทำยังไงเรา เราแบบศึกษาตัวละครอย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ช่วยหมดเลยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
อองลีบอกพี่มาตรงๆพี่มาเดี๋ยวเขาช่วยอะไรไหม
ก็ช่วยครับอย่างอย่างวันแรกคือ องลีเหมือนแบบว่า ยังแบบไม่รู้ว่าต้องยังไงพี่มะเดี่ยวเขาจะอยู่อีกห้องนึงเขาก็เรียกองลีไปแล้วก็เออแบบแสดงอย่างนี้นะไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ฟังฟังดูเหมือนช่วยอะไร
พี่มาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวไหมครับ พาไปเลี้ยงข้าวซอยไหมครับ
มีข้าวกองครับ
ช่วงนั้นกินข้าวนอกบ้านไม่ได้พี่ติ๊กเราทุกคนต้องอยู่ใน
อ๋อครับ
bubble
นะครับ
โชกุนลูกมีดราม่าด้วยนะเราอ่ะ
ครับผม
อุ้ย
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้รับบทเป็นตะวันแล้วก็เล่นเล่นหนังเรื่องนี้ขอบคุณที่ผู้ใหญ่เลือกมาเล่นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างท้าทายมากจริงๆกับบทบาทตัวละครนี้ ซึ่งมันก็มีความคล้ายกับต่างกันกับตัวของคุณเอง ก็อย่างเช่นความร่าเริงความสนุกสนานก็จะมีบ้างแต่ว่าในหมวดหมู่ของความที่ดราม่าซีนดราม่าต่างๆ คือตอนแรกคุณแบบแทบจะไม่เข้าใจใจความสำคัญของการเล่นซีนดราม่าเลยด้วยซ้ำแต่ว่าพี่ๆในกองถ่ายก็คอยช่วยเสมอครับผมว่ามี trick ต่างๆ ก็ให้อินไปกับบทละครพล็อตมันไปเรื่อยๆก็เริ่มแบบสนุกแล้วก็อินไปกับมันครับผมเวลามีก็รู้สึกไม่กลัวฉากดราม่าอีกต่อไปครับผม
อ่าพี่ติ๊กน้องๆผ่านไหมครับพี่จากที่เราดูงานมาดูในกองด้วยดู
ตอบดี
ตัดต่อด้วย
ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับพอใช้ได้
อ่า
โอ้โห
โอ้จะว่าแต่อะไรนะครับผมเป็นเองยังเอาตัวไม่รอดเลย
ไว้
ผมว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องแรกของเขานะครับแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป
ครับผม อืม
เยอะพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับความพยายามของพวกเขา
อืม จ้ะ
ผมเองก็พยายามที่จะป้อนในสิ่งที่ จะสามารถที่จะพัฒนาเขาให้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็แล้วแต่
อืม จ้ะ
อะไรที่ support เขาได้เนี่ยเราก็จะทำเต็มที่
ครับเห็นว่าเรื่องนี้มีเพลงด้วยเพลงเพราะหลายคนชื่นชมชื่นชอบ
ครับ
อ่าสามคนข้างบนพูดเรื่องเพลงหน่อยไหมลูกเพราะได้ร้องเพลงด้วยใช่ไหม <laughs> เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
ขออนุญาตเปลี่ยนโซนครับผม
เฮ้ย
ใครร้อง
คือต้องจริงๆต้องบอกว่าจริงแล้วถ้าเป็น original เลยครับจะเป็นพี่มาเดี่ยวแล้วก็เป็นพี่พีคครับผมที่เป็นคนขับร้องเพลงขอบใจนะเพื่อนครับผมซึ่งเราถือว่าเป็นการขอยืมเพลงของพี่ๆมามาร้องโชว์ในวันนี้แล้วกัน
เดี๋ยวทำให้ร้องใหม่เดี๋ยวทำให้ร้องใหม่เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีทำให้น้องร้องใหม่นะครับ
เอาเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมครับ อ๋อต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ได้ได้ได้
ถือว่าฝากฝากพี่ๆผ่านพี่ๆสื่อแล้วนะครับ
ครับ พี่ทำอะไรไม่ค่อยทันหรอกครับ <laughs> หนังเข้าแล้วพี่ทำเพลงไม่ทัน
มันจะมีกลิ่นอายของของของเพลงจากกันและกันมาด้วย
ใช่ ใช่
ทำไปถึงเป็นแรงบันดาลบันดาลใจนี้ครับ
คือมันมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกันอยู่นะ
อืม
เออมันมีมีดนตรีมีแบบเทศกาลมีอะไรอย่างนี้มาอยู่แล้วก็เออมันตอนเราเราคิดเราทำเรื่องเนี้ยมันมันเหมือนมีเขาเรียกอะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรแบบที่มันแบบคาบเกี่ยวกันมาเออนิดหนึ่งดูแล้วมันจะอบอุ่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอาไว้ของดนตรีที่เราเคยทำมามาทำแล้วก็น้องๆเก่งกันมากเลยเพราะวันที่จะร้อง หนึ่งวันก่อนจะร้องพี่มาเพิ่งมาสอนและทุกคนก็คงตั้งใจไปซ้อมมาอะไรแบบเนี้ยค่ะในตอนถ่ายนะโอลหม่านกันมาก แล้วก็ร้องได้ดีฮะ
โอเคงั้นพูดถึงเรื่องหนังให้พี่ติ๊กเป็นตัวแทนละกันฝากเรื่องนี้ครับยี่สิบพฤศ ยี่สิบตุลา
โอเคครับก็
พฤศจิกา
ตุลาคมครับ
อ๋อ
ขอฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับจะฉายวันแรกนะครับยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมก็ อยากให้ติดตามชมกันนะครับกับการแสดงของ น้องๆ PROXIE นะครับแล้วก็น้องๆที่อยู่ในโปรเจกต์ The Brothers ด้วยนะครับแล้วก็มีผมเข้าไปแจมนิดๆด้วยนะครับฝากด้วยกำกับโดยทีมพี่ว่าเดี่ยวนะครับ
ครับพี่อ้ำนะครับน้องนัทสอนะครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากคร
ครับ
ับ
ครับผมขอบคุณครับตอนนี้ก็ลองไปฟังไม่คุยกันดูนะครับ
เออ
เดี๋ยวรอ ยี่สิบ ล้านก่อนนะ
อ๋อ